คนไทยที่มีความรู้ความสามารถอยู่ไม่น้อยนะคะ ที่เดินทางไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นคนที่ มีความสามารถมีทักษะอาชีพเฉพาะทางที่อเมริกาต้องการ แล้วก็เดินทางไปทำงานที่อเมริกาเยอะแยะมากมาย เรามีทั้งคนที่เดินทางไปแล้ว แล้วก็มีแนวโน้มหรือมีความต้องการที่จะเดินทางไปทำงานที่อเมริกาด้วย คนเหล่านี้จะต้องมีการทำวีซ่าเฉพาะเฉพาะกลุ่มนะคะ วีซ่านี้มีชื่อว่าวีซ่า H วัน บี นะคะ วีซ่า H วัน บี เนี่ยเป็นวีซ่าที่ออกให้กับคนที่ไปทำงานที่อเมริกาชั่วคราว แบบไม่ย้ายถิ่นของอเมริกาที่อนุญาตให้นายจ้างในสหรัฐสามารถที่จะว่าจ้างชาวต่างชาติเข้าไปทำงานในสาขาวิชาชีพที่เขาต้องการได้เนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่สามารถจะหาคนอเมริกันทำงานได้ ก็เลยต้องว่าจ้างชาวต่างชาติที่มีทักษะเหล่านี้เข้าไปทำ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสาขาโดยเฉพาะสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ไอ ที ซอฟต์แวร์นะคะ วิศวกรรมศาสตร์ การเงินการแพทย์และก็วิทยาศาสตร์เป็นต้น ซึ่งวีซ่าแบบนี้มีมานานแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาก็ก็มีการเก็บค่าธรรมเนียม แต่ด้วยยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนโยบายสำคัญก็คือ America First คนอเมริกัน ประเทศอเมริกาต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นอะไรที่เขามองว่าจะช่วย ให้คนอเมริกาได้รับประโยชน์ เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายทันทีเหมือนกับเรื่องนี้ ล่าสุดเนี่ย ทำให้แวดวงเทค ในอเมริกาเองก็ปั่นป่วนไม่น้อยนะคะ ทั้งเจ้าของกิจการด้วย แล้วก็ทั้งพนักงานด้วยเนี่ยนะคะ เพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริกาได้มีการลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเมื่อ สิบเก้า กันยาที่ผ่านมานี้เองค่ะ กำหนดค่าธรรมเนียมใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการจะยื่นขอวีซ่า H วัน บี อยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คิดเอาค่าเงินตอนนี้ต่อคนนะคะ ต่อคนจะต้องจ่าย สาม ล้านกว่าบาท ต่อการยื่นขอวีซ่าประเภทนี้ค่ะ โอ้โห โดยจะมีผลบังคับใช้ทันทีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ทุกอย่างแบบเป็นไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ โฆษกของทำเนียบขาวแคโรไลน์ ลีวิตค่ะ ได้โพสต์นะคะว่าการเรียกเก็บดังกล่าวนั้นไม่ใช่ค่าธรรมเนียมรายปี แต่เป็นค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บครั้งเดียว จากการยื่นคำร้องเท่านั้น แล้วก็จะไม่กระทบกับผู้ที่มีวีซ่า H วัน บี ที่อยู่ต่างประเทศในขณะนี้ โดยพวกเขาจะไม่ถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียม หนึ่งแสน ดอลลาร์เพิ่มเติมสำหรับการเดินทางกลับเข้ามาในสหรัฐ คือเรียกว่า ใครที่ใครที่มีวีซ่าชนิดนี้อยู่แล้ว และขณะนี้ออกเดินทางไปทำธุระไปอะไรที่ต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ต้องจ่าย แต่จะ ให้จ่ายเฉพาะคนที่ยื่นขอใหม่เท่านั้นจะต้องจ่าย หนึ่งแสน ดอลลาร์ สามล้านกว่าบาทนะคะ โดยผู้ถือวีซ่า H วัน บี นั้นสามารถเดินทางออกไปนอกสหรัฐ แล้วก็กลับเข้าประเทศได้ตามปกติ และค่าธรรมเนียมใหม่นี้จะถูกใช้เฉพาะผู้ที่ยื่นขอวีซ่า H วัน บี ใหม่เท่านั้น โดยไม่เกี่ยวข้องกับผู้ถือวีซ่าอยู่แล้วปัจจุบัน หรือผู้ที่ยื่นขอต่ออายุวีซ่า อันนี้เป็นการยืนยันจากโฆษกของทำเนียบขาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ใครที่มีวีซ่านี้อยู่แล้ว หรือว่าแค่หมดหมดอายุแล้วก็ต้องมีการขอต่ออายุเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องจ่าย โดยทำเนียบขาวระบุว่าค่าธรรมเนียมใหม่นี้ถูกกำหนดขึ้นเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับแรงงานอเมริกัน ที่ถูกแทนที่ด้วยแรงงานต่างชาติที่ได้รับค่าจ้างที่ต่ำกว่า โดยประกาศนี้แน่นอนค่ะสร้างความกังวลนะคะ และก็ความวุ่นวายไม่น้อยให้กับพนักงานบริษัทใหญ่ทั่วสหรัฐ โดยมีรายงานว่าบางบริษัทเนี่ยเช่น Microsoft เจ พี Morgan หรือว่า Amazon นะคะ ได้แนะนำให้พนักงานที่ถือวีซ่า H วัน บี อยู่หลีกเลี่ยงการเดินทางออกนอกสหรัฐ ขณะที่บันทึกภายในของ Goldman Sachs ซึ่งรอยเตอร์ได้เห็นเนี่ยนะคะ ก็เอามารายงานว่าก็มีการส่งต่อให้กับพนักงานว่าพนักงานที่ถือวีซ่าประเภทนี้ต้องระมัดระวังในการเดินทางออกนอกประเทศด้วย โดยสมาคมอุตสาหกรรม ไอ ที ของอินเดียหรือว่า NASSCOM ก็ชี้ว่าคำสั่งผู้บริหารดังกล่าว อาจทำให้การดำเนินงานของบริษัทเทคทั่วโลกขออภัย บริษัทเทคอินเดียทั่วโลกได้รับผลกระทบค่ะ เนื่องจากบริษัทเหล่านี้พึ่งพาการส่งผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที ไปทำงานที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วมันก็เกิดความวุ่นวายขึ้นจริงๆแหละ คือถึงแม้ว่าคำสั่งนี้จะมีการเซ็นมาเรียบร้อย แล้วก็โฆษกของทำเนียบขาวออกมาชี้แจงเรียบร้อย แต่ด้วยความที่มันมีความไม่แน่นอนหรืออาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรได้จากผู้ชายคนนี้ที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความเคลื่อนไหวของบริษัทเทคต่างๆ ก็เลยต้องออกโรงเตือนพนักงานว่าอะไรที่ที่จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางออกอเมริกาหรืออะไรเนี่ยให้ยั้งเอาไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงเวลานี้หรือไม่นะคะ ตอนนี้บริษัทเทคแล้วก็บริษัทอื่นๆ มีการเตือนพนักงานที่ถือถือวีซ่า H วัน บี งดเดินทางไปต่างประเทศค่ะ หลังจากที่มีการประกาศเก็บค่าธรรมเนียม หนึ่งถึงหนึ่งแสนดอลลาร์เนี่ยนะคะ โดยบริษัท Microsoft Alphabet หรือแม้แต่ Amazon แล้วก็บริษัทเทคโนโลยีอื่นๆ ส่งข้อความไปยังพนักงานที่ได้รับผลกระทบนะคะ ให้กลับมาสหรัฐภายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน และให้ยกเลิกแผนเดินทางออกนอกประเทศทันทีค่ะ หลังทำเนียบขาวออกประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า ว่าระเบียบนี้จะใช้บังคับ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าเพื่อป้องกันปัญหา คุณต้องรีบกลับมาภายในวันที่ ยี่สิบ เพื่อที่ว่ามันจะไม่เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นถ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือหลังจากนั้นอาจจะเกิดเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวรายหนึ่งก็ชี้แจงค่ะว่าค่าธรรมเนียมวีซ่ามีผลเฉพาะคนที่ขอใหม่เท่านั้น ไม่รวมการต่ออายุหรือคนที่มีวีซ่าอยู่แล้ว โดยจะนำไปใช้ในการสุ่มอนุมัติในรอบถัดไปนะคะ แต่กระนั้นก็ยังมีความไม่แน่นอน เพราะเกรงว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงก็นี่แหละค่ะ ในยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์อะไรๆก็อาจจะเปลี่ยนได้เสมอ จึงกลายเป็นความสับสนต่อบริษัทสหรัฐทุกภาคส่วน ทั้งบริษัทเองและก็ทนายความด้านการเข้าเมืองก็ต้องเร่งเตือนผู้ถือวีซ่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ โดยผู้ถือวีซ่าหลายคนก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ สร้างความปั่นป่วนแล้วก็น่าหงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อยค่ะ เช่นพนักงานคนหนึ่งนะคะที่ เตรียมเก็บข้าวเก็บของออกจากสหราชอาณาจักรเพื่อจะมาทำงานที่อเมริกาเนี่ยในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับภาควิศวกรรม พอมันมีคำสั่งอะไรออกมาปุ๊บเขาบอกอุ้ยตอนนี้เขาเก็บของหมดเรียบร้อยแล้ว ขายรถปล่อยบ้านให้เช่าอำลาทุกคนที่อังกฤษหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ แต่พอมีคำสั่งออกมา เขาได้รับคำแนะนำจากทนายความด้านการเข้าเมืองของบริษัทให้อยู่ที่ที่อังกฤษต่อไปก่อน ให้อยู่ตรงนี้ก่อนจนกว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ขณะที่พนักงาน Google รายหนึ่งนะคะ ก็ยกเลิกทริปไปเยี่ยมครอบครัวที่โตเกียว เพราะว่าคำประกาศนี้ของทำเนียบขาวนี่แหละค่ะ โดยมีบริษัทจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่มีผู้ที่ถือวีซ่าชนิดนี้ในในปริมาณที่สูง เช่น Amazon บริษัทที่ปรึกษา Tata Microsoft Meta Platform แล้วก็ Apple Incorporated นะคะ ส่วน เจ พี Morgan แล้วก็ Walmart ครองอันดับที่ แปด แล้วก็อันดับที่ เก้า คือบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่มีคนที่ถือวีซ่าแบบนี้เยอะ มีการว่าจ้างคนที่มาทำงานเป็นชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนอเมริกันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ซึ่งแต่ละปีพนักงานต้องมีการยื่นรายชื่อภายในเดือนมีนาคมเพื่อเข้ารับการสุ่มแจกวีซ่า คือไม่ได้แปลว่าทุกคนขอแล้วจะได้นะคะ จะเขามีการกำหนดปริมาณในแต่ละครั้งด้วย แล้วก็ต้องมีการ จับสลากกันนะคะ มีการสุ่มแจกวีซ่าภายในเดือนเมษายนจำนวน หกหมื่นห้าพัน คน และอีก สองหมื่น คนสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากอเมริกา ในปี สองพันยี่สิบห้า มีผู้ยื่นคำร้องมากกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น ราย ที่ได้รับอนุมัติสามารถเริ่มงานได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ ด้านทนายความด้านการเข้าเมืองผู้ก่อตั้งบริษัทกฎหมายบริษัทหนึ่งนะคะ บอกว่าคำสั่งนี้จะเกิดความโกลาหลวุ่นวายอย่างมาก เพราะว่าเพื่อมีคำสั่งออกมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าบริษัททนายความนี้ก็บริษัทกฎหมายนี้ได้รับสายโทรศัพท์แบบสายไหม้เลยนะคะ จากบริษัทเทคแล้วก็บริษัทอื่นๆตลอดทั้งคืนเลยค่ะ โดยเขาก็คาดว่านโยบายใหม่นี้จะถูกฟ้องศาลทันที และเป็นไปได้ที่ศาลอาจจะมีการสั่งห้ามอย่างรวดเร็วด้วยนะคะนี่แหละ ในขณะเดียวกันทรัมป์เองนะคะ ก็กล่าวกับผู้สื่อข่าว พอผู้สื่อข่าวก็บอกว่า ตอนนี้ผู้บริหารบริษัทเทคเนี่ยเขาก็เกิดความกังวลนะ ทรัมป์มีความรู้สึกอย่างไร ทรัมป์บอกว่าผมคิดว่าพวกเขาจะมีความสุขมาก ทุกคนจะมีความสุข และเราจะสามารถรักษาคนที่มีผลงานเยี่ยมยอดไว้ในประเทศของเราได้ และในหลายกรณีบริษัทเหล่านี้จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อรักษาคนไว้ และพวกเขาก็เต็มใจที่จะทำแบบนั้น เอาไว้ว่าคืองานนี้เหมือนกับว่าทรัมป์ happy ทุกคนก็ happy <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เขาไม่อาจจะไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดความวุ่นวายอะไรแค่ไหนยังไงบ้าง แต่ทรัมป์บอกว่านี่คือตรงตามนโยบายที่เขาต้องการก็คือเรื่องของการที่จะต้องสงวนรักษาอาชีพ รักษารายได้นะคะ เอาไว้ให้กับคนอเมริกันนะคะ แล้วก็ งานนี้สิ่งที่เกิดผลกระทบแน่นอนก็คือจะทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยมีการจ้างงานชาวต่างชาติลดน้อยลง เพราะว่าโอ้โหจะต้องจ่ายเงินหัวละสามล้านกว่าบาทเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการบังคับไปไกลๆไหมคะว่าอะถ้าคุณต้องการคนคนนั้นจริงๆแล้วเขามีคุณค่าพอมีความสามารถเพียงพอแล้วคุณหาคนอเมริกันไม่ได้แล้วเนี่ย คุณก็ต้องยอมจ่ายในราคาสามล้านเพื่อที่จะให้บุคคลคนนั้นที่เป็นคนสัญชาติอื่นเข้ามาทำงานในอเมริกาหรือไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ไม่ยอมจ่าย ซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณที่เยอะมากนะคะคุณก็ต้องเฟ้นหาคนอเมริกันเพื่อที่จะเข้ามาทำงานตำแหน่งนี้ให้ได้ซึ่งนี่แหละมันก็อาจจะเป็นการบังคับไปไกลๆไกลๆให้บริษัทเหล่านั้นจะต้องเฟ้นหาคนอเมริกันเพื่อเข้ามาทำงานตรงนี้แล้วก็น่าจะทำให้ทรัมป์เนี่ยมีความสุขมากเพราะว่าตรงกับนโยบายของเขาแต่มันก็ต้องย้อนกลับไป ยังบริษัทต่างๆเหล่านั้นด้วยนะคะว่าเพราะเหตุใดเขาถึงจำเป็นจะต้องจ้างชาวต่างชาติเข้ามาทำงานในตำแหน่งนั้นๆทั้งๆที่เขาก็น่าจะสามารถแล้วทั้งๆที่คนอเมริกันเองก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีการศึกษา ก็ไม่ด้อยไปกว่าคนในประเทศอื่นๆแต่ว่าบริษัทเทคเหล่านั้นกลับเลือกที่จะไปจ้างคนจากประเทศอื่นมาเพราะอะไรก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นเรื่องค่าแรงเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องรอดูค่ะว่าจะมีใครไปยื่นร้องต่อศาลให้มีการ พิจารณากับเรื่องคำสั่งนี้ของทรัมป์หรือไม่